วิธีการตั้งไฟเลเซอร์ไดคัตในกรณีที่ไดคัต ไม่ตรงนะครับ อันดับแรกก็คือใช้กระดาษ A4 ธรรมดาครับผม แล้วก็ใส่ปากกาเข้าไป แล้วก็กดกดครับกดให้มันเป็นรอยปากกาครับผม หรือไม่ก็ไขคลายนิดนึงก็ได้ฮะแล้วก็หมุน หมุนปากกาให้มันเป็นรอยจุดอะครับ แล้วก็ไขน็อตให้แน่นเหมือนเดิมครับผม เสร็จแล้วก็มาที่ เมนูหนึ่งครั้งครับ แล้วก็กดปุ่มวงกลมสีแดงตรงกลางครับผม หนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งมันจะขึ้น DX DY นะครับสามครั้งแล้วก็กดปุ่มพอสีเหลืองครับผม เสร็จแล้วก็ เลื่อนครับผม เลื่อนลูกศร ให้มันทับจุดที่เรากดปากกาไว้อะครับผมเลื่อนลูกศรขึ้นลง ให้ทับจุดครับผม ให้ไฟเลเซอร์มันทับจุด ถ้าทับเป๊ะเลยมันก็จะไดคัตตรงครับผม กดเตียนิดถ้าทับสังเกตว่าทับตรงเป๊ะหรือยังครับผม จุดที่เราจุดปากกาไว้ทีแรกครับ ถ้าตรงเป๊ะแล้วเราก็กด enter นะครับสีเขียวแค่นี้เองครับวิธีการตั้งไฟเลเซอร์ถ้าในกรณีไดคัตไม่ตรง แล้วก็รีเซ็ตครับผมแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ แล้วลองไดคัตใหม่อีกทีก็ตรงแล้วครับ เรียนไดคัตด้วยโปรแกรม SignMaster นะครับก็คือไดคัตธรรมดา หลังจากที่เราปริ้นออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เสร็จแล้วเอากระดาษใส่เข้าไป ตามในรูปอะครับ เห็นไหมครับให้จุดมันอยู่ด้านบนสุดด้านขวาครับผม ตามในรูปเลยแล้วก็มาที่คำว่าคัดครับ ทีนี้เราเลื่อนตรงนี้ครับเลื่อนให้มันอยู่ตรงจุดก็ได้ครับผม ให้ปากกาหรือใบมีดเนี่ยอยู่ตรงจุดแรกครับผม จุดแรกที่เป็นจุดนะครับ ใกล้เคียง แล้วเราก็กด next ครับผม ทีนี้ไฟเลเซอร์เนี่ยเราเลื่อนใช้ จุดแรกเนี่ยครับก็คือใช้คีย์บอร์ดครับผม คีย์บอร์ดเลื่อนซ้ายขวาครับ นี้เรามาเรียนรู้วิธีการไดคัต ด้วยโปรแกรม SignMaster กันนะครับ พอหลังจากทำไฟล์อะไรเรียบร้อยเนี่ยก็ไปที่ Apple เลยครับ แล้วก็ Contour Cut Wizard เนี่ยครับตัวนี้ ตัวนี้เราก็สั่งปริ้นออกมานะครับก็คือเซฟไฟล์เป็น PDF เสร็จแล้วก็สั่งปริ้นถ้าต่อเครื่องปริ้นเราก็ print direct เลยครับแล้วก็เลือกรุ่นเครื่องปริ้นแล้วก็สั่งปริ้นเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ Inkjet เนี่ยเราก็เซฟเป็น PDF แล้วก็ เซฟ PDF เสร็จแล้วก็ไปส่งปริ้น inkjet ข้างนอกครับ หลังจากปริ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ เราก็จะมาเริ่มไดคัตกันนะครับ โดยการ เอาที่เราปริ้นออกมาเนี่ยฮะใส่เครื่องตัดสติกเกอร์ให้เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วก็เลื่อนครับผม เลื่อนหัว อันนี้ผมจะใส่เป็นปากกานะครับแต่จริงๆเราก็เป็นใบมีด เราเลื่อน หัวใบมีดมาที่ตำแหน่งจุด เริ่มต้นเนี่ยครับ เห็นไหมครับตรงจุดพอดีเลยครับผม เสร็จแล้วเราก็มาที่เราก็สั่งคัดเนี่ยตัวเนี้ยครับคัดปึ๊บ มันก็จะมีภาพบอกเราว่าใส่รูปยังไงเราก็ใส่ตามในรูปอะครับแล้วเอาหัวใบมีดไว้ที่ ตรงจุดอันแรกเห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็ กด next ครับผม next เครื่องมันก็จะวิ่งมาที่จุดที่หนึ่งครับผม เห็นไหมครับเราก็ใช้ คีย์บอร์ดนะครับคีย์บอร์ด เลื่อนให้ตรงกับจุดที่หนึ่ง เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาใช้คีย์บอร์ดนะครับเสร็จแล้วก็ enter ครับผมปึ๊บมันก็จะไปจุดที่สองเราก็เลื่อนคีย์บอร์ดเหมือนเดิมครับผม เลื่อนให้ตรงตำแหน่ง แล้วก็กด enter จุดที่2นะครับ มาที่จุดที่3เหมือนกันครับก็ใช้ลูกศรเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาให้ตรงครับผม เสร็จแล้วก็กด enter ไปตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งที่4พอตำแหน่งที่4ก็กด enter เหมือนเดิมครับ ในจอสังเกตว่าจะขึ้น cut now เราก็ cut now เลยครับ เสร็จแล้วก่อนเยดปุ๊บเรากดสลับก่อนนะครับจากไฟเลเซอร์ให้เป็นใบมีดกดปุ่มวงกลมสีแดงค้างไว้3วินาทีครับผม
อันนี้ก็ไม่มีนะสี
มันก็ดังเหมือนกันนะครับเครื่อง
ก็เสียงอย่างนี้ทุกเครื่อง <laughs> แต่ถ้าสีฟ้าดังกว่านี้นะ อันนี้เบาสุดละก็คือใช้แรงกดแค่10เอง เพราะว่ามันบางมากเลย เนี่ยแรงกด10แล้วก็ความเร็วตอนนี้อยู่ที่50ถ้าหยุดก็ตรงนี้หยุด อันนี้ก็คือใช้ได้ละไม่ทะลุปะไม่ทะลุนะ โอเค
แต่เราตั้ง
อันนี้ทะลุเพราะว่าตั้งแรงกดสุดอันนี้ล่าสุด อันนี้ล่าสุด
เบากว่านี้ได้
เดี๋ยว
นี่เรากดเท่าไหร่ครับ10
ให้ตั้งกดเมนูหนึ่งครั้งปุ๊บตัวบนเนี่ยก็คือแรงกดซ้ายก็คือเพิ่มขวาก็คือลด ก็คือ ลดต่ำสุดก็คือ5อันนี้คือต่ำสุดแล้วล่ะต่ำกว่านี้ไม่ได้ละแล้วก็ความเร็วก็คือ ข้างบนลดข้างล่างเพิ่ม สูงสุดมันได้ถึง
พันนะครับ
1,000แต่ทีนี้ถ้า500แต่ทีนี้ถ้าวาดเนี่ยใช้ปากกาวาดเนี่ยก็คือได้500แต่ทีนี้ถ้าตัดเนี่ยเอาช้าๆไว้มันจะสวย
มันจะอุส
แล้วก็ enter ทุกครั้งมันจะจำเสร็จแล้วก็ reset อันนี้เอง ตั้งความเร็วแรงกดมันจะจำตลอดไม่ปิดเครื่องเปิดใหม่ก็ไม่เปลี่ยน
อ๋อนอกจากว่าเราจะตั้งมันใหม่
ใช่แต่นี้ถ้าพี่ตัดฟิล์มตลอดเนี่ยก็คือไม่ต้องเปลี่ยนก็คือตั้งเท่านี้ตลอดเลย
ถ้าหัวอยู่ตรงไหนก็เริ่มจากตรงนั้น
นี้ถ้างานเก่าที่สั่งมามันจะจำคำสั่งสุดท้ายก็กด repeat enter ไม่จำเป็นต้องสั่งที่คอมก็ได้ นี่เราอยากดูว่ามันขาดไหมเราก็หยุดดูทะลุไหม
ลองเปิดไฟล์ ที่เรามี
เพิ่ม speed ขณะที่มันวิ่งเราก็ ความเร็ว เราก็เพิ่มไป
เพิ่มได้เลย
เพิ่มได้เลย
แล้วต้อง enter เราไม่ต้องแล้วก็คือ
ไม่ต้อง แต่มันจะไม่จำนะถ้าเกิดเราเพิ่มขณะที่มันวิ่งเนี่ยก็คือพอมันหยุดงานปุ๊บมันก็จะกลับเป็นค่าเดิม ต้อง
ต้องเป็น50จริง
ใช่ต้องเซตก่อนที่มันจะวิ่งแล้วก็ enter
อันเนี้ยมันจะเปิดอัตโนมัติหรือมันสามารถปิดได้
ตัวนี้เปิดอัตโนมัติเลย ตัวนี้มันรุ่นใหม่เพิ่งมีรุ่นก่อนหน้านี้จะไม่มีรุ่นใหม่มันจะติด LED มาให้ติดจากโรงงานเลย
เวลาผมตัดสติ๊กเกอร์อย่างเงี้ยคือจะขาดไม่ขาดเราสามารถกดปุ่ม test ได้ใช่ไหมมันก็จะ
ใช่ก่อนที่เราตัดเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนวัสดุใหม่หนาบางเนี่ยเราควรจะ test ก่อน test ให้มันแน่ใจว่ามันทะลุไหมจนกระทั่งโอเคถึงจะตัดงานจริง
คือหลักๆก็คือปรับระยะเข็มสั้นยาว
เข็มจริงๆแล้วเนี่ยออกมาประมาณครึ่งมิลนิดเดียว
ใช่รอบนั้นพี่บอกแต่ว่าพี่บอกว่าในกรณีถ้าตัดสติกเกอร์ไม่ขาด
ถ้ามันเลยอย่างนี้เราก็ reset มันเลยออกนอกงาน เพราะไฟล์เก่าที่ส่งมามันเป็นไฟล์ค้างในเครื่องก็คือจากโรงงานจีน เพราะมันสูงสุดพื้นที่ตัดมันได้เมตร 30อย่างพวกร้านป้ายเนี่ยสติ๊กเกอร์มันเมตร 27ครับผม อย่างเงี้ยถ้ามันไม่ทะลุก็โอเคใช้ได้เลยทะลุไหม ขาด
ทะลุ
ทะลุ อย่างนี้
ไม่มีด้วย
รายการครับ
เราสามารถขยับได้ ติดตรงนี้ได้
ตอนนี้ใช้ง่ายกว่าเครื่องเก่า
รู้ไปล่าสุด
แต่ถ้าพี่จะเอาลูกกลิ้งเพิ่มก็ได้ถ้าแบบ
ใช่เอาอีกก็ได้
ต้องการทุกล็อกอะเหมือนกับวัสดุบางอันมันอ่อนนิ่มก็คือต้องการที่จะให้แน่นทุกอันก็คือตรงนี้
วัสดุที่มันมีความวิ่งได้
ใช่แต่ถ้าเป็นสติ๊กเกอร์จริงๆคือโรงงานเขากำหนดมาเนี่ยเมตร 30 4ตัว แต่วัสดุที่มันค่อนข้างจะ นิ่ม
นี้ล็อกสองตัวหัวท้ายก็อยู่กับขนาดอันนู้นลูกกิ้งแตกยัง รอดแต่แค่ mark มันจะกระโดด แล้วก็
มันไม่ได้เชื่อมต่อเน็ตว่ะ
มันก็ว่าอะไรกัน เอ้ยเอาได้แล้วล่ะ ต้องนี้ เพราะว่าเราจะมีสมมติว่าเราหน้าฟิล์มอย่างเงี้ยบางทีเราเล หลายบล็อกลงไป ในหน้าฟิล์มเดียวอย่างเงี้ยน่าจะได้สองบล็อก